ค่ะและศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ กับละครเรื่องกะรัตรัก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มเจมส์ถึงขั้นออกปากเลยว่าเป็นละครที่มีเลิฟซีนเยอะที่สุดในชีวิตค่ะคุณผู้ชม เห็นเปิดเรื่องมาด้วยความโรแมนติกคอมเมดี้แต่เจมส์จิบอกว่าเรื่องนี้นะคะจะได้เห็นฉากเลิฟซีนระหว่างตนกับพี่แอนทองประสมมากขึ้น อย่าง EP ล่าสุดก็มีฉากที่ไอ่พลาดเอามือไปถูกเนื้อต้องตัวกะรัตเบื้องหลังเนี่ยเจมส์บอกว่าต้องขอโทษขอโพยพี่แอนกันยกใหญ่ แบบนับครั้งไม่ถ้วนเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจมส์จิกันค่ะ
ใช่ คือต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยดูเดือดมากนะ คือทั้งเรื่องของแบบอารมณ์ก็ดูเดือด แล้วก็เรื่องของแบบเลิฟซีนก็แบบดูเดือด
ซึ่งเราไม่เคยดุเดือดใครอย่างนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงครับผม ก็ด้วยตัวของพี่แอนด้วยนะครับ ใช่ครับพี่แอนก็ส่งแบบส่งดีเหมือนกัน แล้วเราก็แบบอุ้ยงั้นเราก็ต้องแบบทำงานให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกเลยนะครับ ฉากที่ทุกคนดูว่าเป็นการจับหน้าอกเนี่ย เป็นการดุเดือดสมมติว่าถ้าเกิดว่าในหลอดเนี่ยมีเต็ม10ใช่ไหมแค่หนึ่งเองเบามาก ก็ไม่ได้ว่าไงครับก็แค่แบบว่าขอโทษขอโพยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจับโดนอะไรขนาดนั้นก็เป็นแบบเรื่องของมุมกล้องเรื่องของเทคนิคด้วยอะไรเรื่องราวต่อจากนี้คือตอนนี้คือทุกคนเห็นแล้วแหละว่าตัวของไอ่เนี่ยชอบพี่กะรัตแน่นอน แต่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นจริงได้ยังไง คือตอนนี้ผมว่าหลายคนคงยังจะเดาไม่ออกว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันจะโคจรมาเจอกันได้ยังไง เพราะว่าความต่างมันแบบมันสุดขั้วมากๆเราก็ต้องมารอดูว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วจะหันหน้ากลับมารักกันได้ยังไง ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบสนุกแล้วก็รอดูในตัวละครอื่นๆด้วยครับ
ก็ติดตามกันได้นะคะ กับละครกะรัตรักเวลา 2 ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ละครน่ารักแล้วก็สนุกมากๆ อย่าลืมนะคะ ดูสดฟินสุดค่ะ
สนุกจริงๆครับแล้วก็